ดูว่าวังนี้หาดใหญ่ก็เงียบไม่มีคนเลยดูว่ามันได้เบี้ยนี้มา อาจจะ เออช่วยได้เยอะ ซื้อของอะไรก็ได้ เศรษฐกิจดีขึ้นนะสมมติได้คนละหมื่นนี้ นายกนี้ไม่โกหกหรอกนะว่าก็ให้อยู่แล้วก็บอกว่าให้ก็ให้ก็ต้องให้ ตอนนี้ประชาชนรออยู่ตอนนี้รอเงินหมื่นอยู่
เสียงประชาชนที่มั่นใจหลังเห็นไทม์ไลน์โครงการเติมเงิน Digital Wallet ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะวันที่ สิบ เมษายนนี้ประชาชนอาจได้รับข่าวดี เพราะนายกรัฐมนตรียืนยันว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet จะได้ข้อสรุปทั้งหมด และเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในเดือนเมษายน ทำให้ประชาชนที่หาเช้ากินค่ำมีความหวังได้มีเงินทุนหมุนเวียน เพราะเศรษฐกิจหาดใหญ่ตอนนี้จะทำอะไรก็ได้แค่คิด เพราะติดที่ไม่มีทุน ประชาชนคนปักใต้ยังคงเชื่อมั่นว่าการเดินหน้าโครงการจะเป็นไปตามกรอบระยะที่วางไว้และสามารถใช้จ่ายได้เร็ววัน เพราะนี่คือเงินที่จะสร้างฝันเพิ่มโอกาสต่อยอดอาชีพจนเปลี่ยนชีวิตให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว หลายคนต่างเฝ้ารอติดตามโครงการช่วยเหลือของรัฐบาล เพราะด้วยเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีแหล่งเงินทุน เงินก็หมุนไม่ทัน มีภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เพราะข้าวยากหมากแพงถ้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทมาก็จะพาให้ใจชื้น จึงอยากให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการนี้ให้สำเร็จเร็ววัน
ก็ช่วยได้หลายอย่างนะคะ ใช่ คนที่ว่าคนลำบากลำบากอย่างนี้เขาก็ไม่มีใช่ไหมก็ได้ได้ใช้ได้จ่ายตรงนี้ ใช่ไหมแล้วพี่ก็ได้ขายของได้ด้วย ลงทุนการค้าของพี่เนี่ยใช่ไหมบางทีพี่ก็หมุนไม่ทันเออทยอยให้ก็ได้ ไม่ต้องให้หมดทีเดียวหมื่นนึงก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกัน ถูกไหมก็อยากได้ตรงนี้ ใครถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ พี่ก็อยากได้
ประชาชนตั้งความหวังโครงการดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไว้อย่างมาก เพราะจะนำเงินมาใช้จ่ายบรรเทาภาระต่างๆได้หลายอย่าง หากได้เงินก้อนนี้มาก็จะพาซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากิน ค้าขายในพื้นถิ่นให้มีรายได้มาใช้จ่าย เพราะนี่คือความหวังที่ประชาชนรอฟังเงินหมื่นมาช่วยฟื้นเศรษฐกิจ
คือช่วยช่วยได้เยอะค่ะหนึ่งหมื่นนี่คือใช้ในชีวิตประจำวันนี้ได้เยอะมาก คือสามารถจะมาซื้อข้าวของเครื่องใช้ได้เพื่อหรือจะมาลงทุนต่อยอดธุรกิจอะไรได้ด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ คือถ้าได้นี่คือทุกคนประชาชนทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วว่าอยากจะได้
นี่คือเสียงประชาชนที่หวังว่านโยบาย Digital Wallet จะช่วยให้คนที่ไม่มีเงินทุนในการตั้งตัว เงินหมื่นนี้จะสร้างเป็นอาชีพ สร้างโอกาส เพิ่มรายได้ ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงาน